เป็นครั้งที่42ตรงกับวันที่21เดือนสองพฤษภาคมพันหนึร้อยหกสิบแปด 9, ข้าพเจ้านาะยพุธพทธพัฒน์ยะคณะเสด็จขอเป็นวาจาสัทยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูธชา,าธรรมบูชาสังฆบูชาและจาิยบูชาเดวพระคปติเถระเจ้าองคหลวงปู่สําเร็จลุลหลวงปู่บุญเด่นหลวงปูศป่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาเจนดามณีขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสัทยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตาลัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาให้แกก่่ข้้าาาาาพเเเจปป็นนนสสมมธิออัวัวรรยตตไ ที่หนึบทสวดชุมนุมเทวราสมันตาจังวาเลสวัตตาขัจตุเทวตาสัธรรมมังเรยลาชจาศรนตุสักขโมกทังสักเคกามจะรู้ไปขีรงสิเกราตเทจตาลิเควิมาเนทีเประเทจคาเมตาลุวะนาคาหานิเกะวัทุอิเกเตภูมมาจะันตุเทวชลธัาวิสเปย์นาพนาคาติทันตาสังเกยังมุนีวะาจนนสาธาโวเมสุนันตูธรรมสวรรคการลวยมนาตาธรรมสวรรคการลยมนาตาธรรมสวรรการลวยยมันตา บทที่สองบทสวดนามกสิทธิคาถานโมทศวะโตลาโตสมาสบุธรสสะนโมทศวะโตลาโตสมาสพุตรสสะนโมทศวะโตลาโตสมาสพุธรสสะบทที่สามบทสวดสัจจญาตจากกิริยาคาถานาทีมีสันนัยญาพุทโธมีสันนังวารังเอเตนะสัจวะเชนะโสทีมีหุตุสัพทานนาทีมีสันนัญญาพุทโเมสันนังวารังเอเตนะสัจวะเชนะโสทีมีหตุสัทานนาทีมีสันนัยญาพุงโธมีสันนังวารังเอเตนะสัจวะเชนะโสทีมีหตูสัทาน บทที่4บทสวดมหาการิโกนาโถตีอาธิกาคาถามหาการิโกนาโถอธายาสภะปานินางปูเลตาวาปาบีสภา ah ปโตสัมโพธิมุตตมังเฮเตนะสจวะเชนะมาหุตตุสภูปัทวามหาการิโกนาโถอิตายาสภะปานินางปูเลตาวาปาบีสภาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอตนะสัจวเชนะมาโหตุสพพปัทถวามหากณิโกนาโหสุขายะสปานีนางภูเรตว่ปารีมีสปาระโตสัมโพธิมุตมงเอตนะสัจวเชนะมาโหตุสพพุปัทถวาบทที่ห้าบทสดวนมหาสมัยสุเวว่เมสุตังอิกาสัมยาพระวาสเกสุวิหารติกาปินวัตถุสมิงมหาวันในมาตาพิคุสเกนะสติปัจจามาติหิพิคุสเตหิสเพวะอรหันตสัตยิจโนทาตุิเทวะตาเยปุเยนะสนิเวิตาโหติคกวาตัทัศนียาบินพุทธังการถ มีมหาวเนาตาิปุสเกตรติภจาวัตสัหิพิปุทธสเงหิสเวราตติทถสิจโลกาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันิปว่ตาหเดพระกวาตาทัสนายาิปุสกัจจะยานุมายญาปีเยนะพระกวาเตลุสังกมืยามาอุปสรมิตาพระวาโตสติเกปัเจกขาปัเยามาติตโกตาเทวตาเสยยถาปินามัภราวัปุริโสแิชิตังวะมหาภาษเลยยมาษต่ตังวะมหาสวิเชยเอวามีวัสาวาเซซู เทเวสุอัตระหิตาภควาโตปุระโตปะตุระหังสุนัทโขตาเทวตาภควันตาภิวัตเทตวะอินกมานาดาเอะถังสุเอกวันทังทิคาโขเอกาเทวตาภควาโตสัตตจเกมังคธาถังอภาสีมหาสมัยุปปวันนัสมิงเทวกายาสมาขตาอาคาตมหอีมังธรรมะสมัยัาขะกิตายยมอัปปราชิตสังคันตินัทโขปราเทวตาภควาโตสัตตจเกมังคธาถังอภาสีตตระพิฆวตสัมมาทังสุจิตตาตโนูชุกะมะกาสุสารถีวันเนตานิคะเหตุวะเหตุวะอินทะดิยานิละคติปันทิตาติ อาตระหัวประหาเทวตาภควาโตสันตะเกอีมังคะถังอภัสีเจตวะคีเจตวะเปรีผังอิท่าเขียวพระจามวเมชาเตเจตติสุทาวิมาราเจตคุมาสุทันตาสุสุนาคาติอาตระหัวประหาเทวตาภควาโตสันตะเกอีมังคะถังอภัสีเจเกติพุทธสารนาคตาเสนนคาตาเสนนเตคทมิสันติอภัยยะภูมิปหายยะปัญสังติหังเทวะกายังบุรีเุริสันติยิตริอาตระหัวพรควา อาทะโขภาควาพิโกมันติเทเยผุเยนาพิเวทัสสุูรลกธาตูสุเทวตาสานิปติตาโหติตถากตาคัทนายาพิโคจังกัจเยปิติพิขเวหิสวัสติสมัติธนักาหโตสมาสัมาุทธาทายสับปิพระควานตาลตังเอิประตาปละมาเยวะเทวตาสานิปฏิตาหิสุเสยญาถาปิไมยะหังอิตระหิอาเยปิเตพิขเวใหสติอนาคตมัทนากราหนโตสมาสัมาวุทคธาเดทัปิพระควันตาลาตปะละมาเยวะเทวตาสานิปฏิตาหิสิเสยญาถาปิไมยะหังอิตระหิอาติคิธามีพ เทวะกนางนามีกิตยามีพิชเวเทวะก็จนางนามิเทศตสามีพิชเวทเทวกนางนามีนิสังสุนธาสาเวกัมาเศคารธรรมพระิสามีติเอมติ สีโหเทพีขูเพราะว่าโตมาจากสุภวัยต่ท้โวตาสีเราปัมมานุจะสามีเาทาูมาตาชัสิตายเยสิตากินี่กับพระราบิตตาสมานิตาปุรุสีคว่สนดีนาวมาังสารมิาราุโนโอทาตมาาสาสุทาวิปัสสนาวิาลพิเยโยปยาสตยตวะวันเอกปีรมเวตะะวันเยสตาสามเกศเตยรเตเทวะกายาพิการเตวิชนะาพิฆโมเตตาตาปมาดูสตวะพุทธศาสนังเตสัปปตุลหุยนามุสานาทัศสงอภิเกตามัทะทุง สสะหัสังอัฏฐสตริงสตังเอกสหสานามนุสานามัทธสวงอภิเกตธรรมะทั้งคงทิสศาสภานพุทธองค์ประจักษ์สภังอภิยญาโยมิขิตานะวาว่าขิตตานะวาว่าขิตตาวานะนะจักภูมาแตโตในอินสัทาสาวกเกศสันเทระเตเทระกายายิกันตารเตวิชานาธาภิโกโเยโวหกิติยิสามิคีนะหิอารุภวสตัสตสหสาวยาภาภูมากปิตะวัฏวาอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสิโนโมทามนาภิกามุวิคุณาสมิติวนัง ข้าจะหาสาเยมาวายขานานตะวันนี้น้อยนานานายขานานตะวันนี้นอิที่มัโตชิติมันโตวันนาวันโตยะสัตสิโนโมทัมานาวิกาโมวิภูนะสัมมิติงวานังสาตาคีราติสาสายขานานตะวันนี้นอิที่มัโตชิติมันโตวันนาวันโตยะสัตสิโนโมทัมานาวิกาโมวิภูนะสัมมิติงวานังสาตาคีดาติสาสายขานานตะวันนี้นอิที่มัโตชิติมันโตวันนาวันโตยะสัตสิโนโมทัมานาวิกาโมวิภูนะสัมมิติงวานังพิขุนางสัมมิติงวานัง เวสามิตาปัจจสตายขานานตะวันนิโนอิทิมาโตชุติมันโตวันนะวันโตยัเสสนิโนมธมานาเิ้ามุขวิคูณาสัมมิติวนางุมพีโลไรค้าฮิโกเวิปุรสันิเวสนาวิเอโยนาสตาสาสังยะขานัปายิรูปัสสิกุมภา ภูมิพิโรราชากังหิโกโสปะคาสมิติ์วานังปูเล้ามันจะทีสังธาราลาชาทัตระถวิปัสสาสติขันฑพานังอ์ทีปฏิมหาราชาญาเศรโสปุตตาปีตัสสะาโวลทนามามหาภพลาอิทิมนโตชุติมันโตวันนาวันโตญัสเซโนทามานาวิกาโมวิควรสัมมิติวานังทักขีนาจัติสังราชาวิรูปะโภปัสสติรักขวภูมิพนาณานาที่ปฏิมหาราชาญาเศรโสปุตตาปีตัสสะาโวลทนานามาภะพลา อทิม <anto> ันโตชุติมาโตวันวันโยะสัจิโนโมทามานาปิกามวิขุนะสมิติมวรรณังประชีมันจะที่สังราชวิรูปะโคปัตาสติยขันนัอาทิปติมหาราชยะสัจิโสพุทะปิตาสภาโวธรมานะมหาภารายที่มันโตชุติมาโตวนาวันโยะสัจิโนโมทมานาพิกามวิุนะสมิติมวรังโลุยมาที่สังพัราลัโธตะกีในวิรทโกประชิเวนั้นล พิ่รูปกโโตูเวโรต่ราที่สัจจะตโลเตมหาราชิดรมันตาจัตุโรที่สาธทะรัมมันทางสุงว่าเดกะปิลาวเทวเตสังมายวิโนทาศูนย์จากอุยาคาสถามายากุเถนทูเวเถรทูวิภูจาวิภูโตสหะจันทโนกามาเสธโจทินุมันโทนิมันธุจะปนาธุปมัญโยจะเทวัสุตุปยามันตรีจิสเสโนนะครันท้าพลโรกราชชโงสโภ อาคูปจาสิโคเจิวติพัลลุสุริยวัชสไสติจันยจราชโนข่านภาษาลาย,ยุพีโวธามนาวิกามุพิโกนอาสมิติวันังอาถาคุณาภาษณานาคาเรศนาตัญชะกากระสศตราอาคูปายคา,าลาญาติพิยาบุณาทัตระถาจายาคุณอาคายาสสิโนเอลาโนมหา,นมาโนโขโคสุะคาตวิติงวันัง เยนะคะราเชลาสาหารติที่พาทิชาปชีวุตุสัจจุบเวหายาสเตวะดาวะนาปัสตินตลาสุปนาอิติเตสนามังอาภยันตานาฆาลนาอาภยันตานาคะราชานามาสีสุปนาโตเกมามากระศีพุทธโสสนะหายิวาญาอุปวะหายิตาสาขาสุปปนาสัลลามากัสุพุทธัง ขีตตาวัชิลเาเถนะสามุทังอสุราเถตาพัตโลวัสสาวะเศตอิีที่มตอยะสัจส,สิโลกาละกันชาม,มหาวิสมาอสุลารัตนาเวคณาสาเวปาจิติสุจิติจประหารโทรนุวุจิสหะสตันจัปภณิปุตตานังสัพเพเวโรจนาหมากกาสานคิตตาวาพาระดิเงเสนังราหุคัทธุมาวกมูสามาโยธานีพันธันเตพิโคนะสามิติว่านัง อาโปจเทวาปะาวีจะไชโชยูถากะโบวารุณาวารุณาเทวาสโปจจะจัสสตาหะเมตตากรุณากายกาคุเทวายัสัตสินโนชาเสตระตากายาสเพนนาตะวันนิโนอิติมจโตสุจริตรมัโตวันตะวันโตยัสัตสินโอมุทามานาวิกามุวิภุณาสสพทธิ์จงว่นางเวทุจริตเทวสาริจาอัสมาจัตุเยยเามะจเท่าสุปณิสาเทวาจะาทามาคูปุระกิตาสุริยะสุปนิสาเทวาชุริยะมาคูปุระกิตานักขตานีปุระกิตวาอามุมาทะวราหากา วสุนาวัสะโวเศโทสากปะขาปุดินทัทโททัศเ,เตเตทากายาตเป็นนตะวันนิโนอิเทวมาโตชุติวันตโตวนาวตโยโสเซโนโ,โทมทัวนาวิกามุนโนาสวิติงวัานาังอาถาคุณะอาถาคูสะผูเทวา ทาถาคูสาภูเทวชัลลมคีสิคาลีวะอริจจทาจารุชาจารุมาบุคคลนีคาะสีนวะนุนาสานธรรมจะอจุตตะเจเนชกาสุรยจุรยะดุจิลาอาคูอาคูวัสวัเนสีนุวะเสนเตทัตถากายาสเพนนะนัตตะวันโหนีิมาโตัชิติมาโตววนาวันโตัยะสีิโวโมทามานาภิกามุภิปุนะสปิติวนาง สมานามาสมานามนุสาุสตตมัิาปโริสกามคมโนปุิตสกาถาหัรโยเทวายเจตวเลีตวสินบาลรมหาบาลาคุเทวายสัสิโนท่เสด็จเศฐากายสเพนนาตวริโนที่มตโตชุติมติวนาวตุยสัสิโนโมทัพมานาวิกษมุกภูตัสามีตึงวานังสุกากรุมหาอาลุณาวะอาคูเวทนสสะหะโอทัตขยะขาละวุขายาคเทวาิจักกระสาธมาตาหาลาชาวิสการจายัสสัสิโนท่านี้ยังอาคัปชุนโนโยทีสาพิวัติท่าเสตเตเัศถากายสเพน อิทิมันโตชุติเมันโตวันนัวันโตยัสัตสิโนโมทมานาภิกบุวิกุนะสัมมิตีวันนางเขนิยาตุสิตายามากันท่ากาตยัสัตสิโนสัมพิทการามาเสถาโชตินามาจะอาสวัในมรติโนอาคูอาถาคูปนันิมิตาทัศเถเถทะกายสพเพนนะตะวันนโหน่อิทธิมันโตชุติเมันโตวันนัวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกษุวิกุนะสัมพิีวันัางสัเถรเทวะนิกายะสัเพนนะตะวันนโ้น่อยี่นามันวัเยนะขันธุงเยจันเยสติทาสหะปวัต จะ euh ปุตไตทิมโตสาสนากุมาโรติโสจะโสภคตมินติงวานังจากรามาโลกานนามหาภามาทิต so ิธาติอุปปันยุติมันโตวิสกากายโยภยะสัสสุโสทเสสอิสราคูปเจกวัสวัตต ah ah ิโนเตสัญจมานาโตอักเตสัญามานาโตอาคาหิตโตปาริวาริโตเตจะสเพอพิกันเตสินเทเทวเยสหามเก มาราเสนนาพิกามิตภาษาการศสามัรที่ยังอิทธากนาธาวทานราคาตาเคนะพัทาวัตุโวสภาบันตาวัดาเดธะมาโวมุติกัดโโกจิโกจีนางอิติตถามหาเสนนุกทาเสนนาเปใายิปตินาตระมัทธาจัสมรางกตะวานาเพราวาญาธาบวสโกเมโกท่านนัจจตสวิชโชโกตธาโทสวัตถาวัติสากุทธุลาสยังวัเศณจะสำคัญพิยายังเพราะว่าขิดตะวันนจะคูมาตะโดติยสุธาสาวาสเกศเสนนาเตเทวา ตเตมาลเศรษนาธิการกรนีม้มาลเศรษฐนาธิการตาเตวิชานาถาพิควโวเตจันตบรมัทลุมุตตะวัปุตตะสานาวิตตลกีวากามุเนสังรมวติเฉยยุสภีวิชสังขามาภายติตยญาติสิโลโภทนติสารุทะหิตสาวกาเตชเนสุตาติบทที่หกบทสวดจุลละชัยยะปกรณ์ นโมเมตตาเจษฎารัตนนาฏธรมิกาเปชาประสิทธิ์ปรสิทธิวานาลายะยะปัลละเมสโสาสิทธิพามาจะท่านจะอินทาจะโตโลกาคัมพีราชกาสมุทาภูตุงคังคาจะสภามัจจะยะประชิดทิภาวตุเตช้ยะชยยะธาระนิธาระนิอุทธิอุทธินาทธินาทธิช้ยะชยยะขัคนละตนละนิสัยนิไลเสรนำเมนูราชคนนาฬชี ชัยชัยะคามพีรัศสมพีนาเค็นทานาคีปีสาจจพูตการีชัยชัยะทุนิมิตาโลคีชัยชัยะสิงคีสุธาทานนามุภาชาชัยชัยะวาลุนะมัก นาโมขะสาตราชยาชยาจารปาทินาคกุละคันโถกชยาชยาคัชชนนาตุลงสุกะละพุโชสีหะพยักขดีปาชยาชยาวาลุณนามัคโมขะยาตาชิตาชิตาเสนาณีปุณณสุธินาลาดีชยาชยาสุขาสุขาชีวีชยาชยาธารณีตาเดสถาสุชายบบ strikes, า pues ชายชายชยาธารณีสันตินสถาชยาชยามังกราดลัญยาภาวะเทชยาชยาวารุณายาเขชชยาชยาลักษเซสุระพุชเตช,ช,ชา ทายาทายาโพธิสัตว์สิริมาตุอญญายามาราสัจปาปิมาตุปปลาชโยอบโคสยามโคนิมานเทปโมทิตาชัยทตถาสภามคนานมเหสีโลสายานโตโพธิยาโมเรสกัญญายานัน,นทิวัฒโนเอวังตะวันวิชโยโหหิตยะชายา,ายสุชยามังคะเลอปราชิตปัตลังเกสีิเศเปทวิโภคะเลอภิสิเกสภาพุทธานังอาคับปัโตจมโมทติ สุนันทาตังสมังรามสุปะพาตังสมุทิตาสุกานสมุทุโตจารุยิทธังคำว่จาริสุปัทถกินังกายะกัมมังพาจาริกัมมัปัฏฐกินังปัฏฐกินังมโนกัมมังวันีทีเตปัฏฐินาปัฏฐินานิกตะวานะละหัสตเถระคินีเนเอเตอัฏฐานลัฏฐาสุกีตาวิรุณหาพุทธศาสเสอาโลคัสุกีตาโหตหาสหสัสเตหิยาเตพิสุนันตุโนโตเยเทวาสัวิงธาเนียธิาตาธิขายุกาสธาของตัสุกีตาโหตโทสภธาลักขาตุสพพสสตานังลักขานตุทินาสาสนังยาการิปัทธ นาเตสังสพเพปูเรนตุมานรัสถายุตตกาลีปะวัตสันตุวัตสังวะสาว,วราหากาโรคาจุปัฏฐะวาเตสังนิวาเรนตุจัสภะทากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยัตยะทาละหังบทที่7จ็ดบทสวดธรรมนิยามัสสุตัง เอวเมสุตังเอกการสามัญพัะว่าสาวัตถียวิหารติเฉตาวาเนอาอากาศเตนีการสาอารามีตะละลโคพัะวาพิภูมันเตณีพิฆาโวติฆาตันเตณีวิภูพักวาโตปัจจสุสุขไวแตทถาวุจะอุปาทาวาพิฆเวตถาคตาตังอดูปาทาวาตถาคตาดังพิตาวาสธาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยามาตตาเภสังขารานิจจติตังตถาคตโตอภิสัมพุทธิเตอภิสมีเตอภิสัมพุทธิสวาอภิส สมีตวาติคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวาลติวิพาชติอุตตานิการโลนติสัพเพสังขาระานิจติอุปาทาวาพิฆเวตถาคตาตังอนุปาทาวาตาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิฏตาธรรมานิยามาตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังนาคาตตโตอวิสพุทธติอวิสมีติอวิสันอาทิตวาอติคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวาลติวิพาชติอุตตานิการโลนติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาพิฆเวตถาคตาตังอนุปาทาวาตาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมท เตตาธรรมนิยามาตาสเพธมาอนัตตาติตังตะขาตตัวพิสาโพนติอภิสเมนติอภิสสพุตตาวะอภิสเมนตวะอจิคติเทเสติปยาเปติปทาเปติวิวาติวิภาชาติอุตานิกาลนติสเพธมานัตตาติอินทามาโวจักขวายอัตมนาเตพิขุภวะโตภาสิตังขพินันทุลติบทที่แปดบทสวดอภิกรัตตะคาหาอติตังนานาวาคาเมยานาปฏิกังเถนะคตัง บคุบคคลไม่ควรตามที่ถึงสิ่งที่ร่วมไปแล้วด้วยอะไรและไม่พ่องไม่พึงผ่องถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะยตีตามบาหีนันตังปันตันเจนะคตังเป็นสิ่งเป็นอดีตก,ก็ลาไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาถึงปัจจุบันนันจะโย,ยธรรมธรรมโยธรรมตัทธาตัาวิปัสสติอสังเฮลาอสังกูบางตังวิทามโมะนุพัลูฮะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน,น้าในที่นั้นนัยแจ่มแจ้งไม่งอนเงยนควาแเข้าคนเขอาคณอากาศเช่นน้ไว พัชเชวากิจบานตะบงโกชัญญามันังสเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาฮีโนสาลันเตนะมหาเสนเนามัจุนาเพราะว่าการผัดเพียรต่อมัจุราซึ่งมีสนานยากยังไม่มีสำหรับเราเอวาวิหาริมาตาปิงอโหรัตะมันทิตังตังเวพัทเทกะระโตติสันโตอติคเตมุนีติมุนีผู้สงบย่อมเก่าเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นมีความเกตการทางการวานกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียก็น่าชมบทที่เก้า ครูครับ,รบทำยังไงผมเสียบสายชาร์จอยู่ กฎสวดธรรมะสั่งวิขป <t empl os> ัจเวกคณะสัพเพสังขาราอานิจจาสังขาเคลื่อนร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขาเคลื่อนร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมะอนัตตาสิทั้งหลายทั้งโพธทั้ง ทางที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่คนหรือว่าเราว่าเราว่าตัวว่าคนของเราอาทูวังชีวิตตายชีวิตของไม่ยากเงยน็นทูวังมรณะนางความตายเป็นของยั่เยืนอาวัาสังมายามนิสตพังอันเราจะถึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานางเมมีชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดลอดชีวิตต่างมีอนิยต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยต่างทามตยของเราเป็นของเที่ยงว่าแต่คนที่จะสังเวชอายังกายโยติรักนังกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอาเบตาวิญญาณ สนทัวอันเท่าอันเทาทิ้งเสร็จแล้วอธิเสตสติจากนอนทับปทวิงซึ่งแผ่นดินบทกาเลง้าลัง,ง,ลงอีวะประดุจังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี้รัดถังหาประโยชน์มีได้อานิจจาวัาตสังขารสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนองปทาวายาธรรมิโน,โนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาภุกาทชิตตาวานีลุนนันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเดสังอุปสัมมิ สาโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสะเพศตาม่านตีจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุลากจะมาลิสเลที่ตายแล้วล้วก็จะตายตะเขวะ่าห่างมาริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตทิมมเอถาสังสชโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทที่สิบบทสวดเมตตาย,ย่างกิจจิย่างกิจจิสลังกับมามาเพหิธาติหิกตาคุณยังนมอมวุลธันตุสุนันตุคนโตเยเทวาสัมมิชน อาทิาตาทิายุคาสัธาหงุสุกิตาหตุทุกขาปมุจจโตมาตาปิตาสุกิตาหงุทุกาปมุจจโตสัพเพยาติกาสุกิตาหงุทุกขาปมุจจโตสัพเพยาติกาสุกิตาหงุทุก้าปมุจจตโตสัพเพปิศาสัเพยะาสัเพปตาสุกิตาหงุทุกขาปมุจจสัพเพาจารยุปชัยยุกิตาหงุทุกขาปมุจจสัเพนคตาสุกิตาหตุทุกขาปมุจจรสัเพเทวาสุกิตาหตุทุกขาปมุจจสัเพสามิตรีนางสามิชนโตบทที่สิบ อัคติมายะอิติภคะวานโมโพธิสัตว์อัคติมายะอิติภคะวาบทที่สองปฏิทานะคาถายาเทวตาสถิวิหารละวะสีตุเปย์าเลโพธิคาเลต้าหิงตาหิงตาธรรมะทานเนนาพระวัตุปูชิตาสดิ์สิงกาโรเตถวิหาระมันทะเลเทระจักรมานานาวะกาสาพิฆาโวสาราพิการนาปฏิอุปัสสาฆามาจเตสาณิคมาอัจจิสลาสัปปานาปูราสุวิตาพระวัตุเตชะลาพุชายีปิตะอันทัสัมภคะวาสังตินาชาตัาทะอัถาโว ปปาติกานิยาดิกังธรรมะวาราปชิตจเตสัพเพปิทุกขสสกโนตุสังขยังธาตุจีลังสตังขโมธรรมัทลาจัปกคลาสังโฆโหตุสัมมโควะอัฏฐายะจ่าหิตายะจะอามเหรักตุสัตถโมสัเทปิธรรมัจญโนวุธิสัปาบุเบยามะคัมีอริยปเวนิเตปัสสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนีสามมาทานังพเวชันโตกาเลเทวปวัสสตู พุทธิภาวายาสัสตานางสาม,มิทางเนโตุเมธานิงมาตาปิตาจะอัตตะละชังนิจังลักขันติปัตุตตะกังเอวังทำเมน่าราชานโนปะชังรักขันตุปัสัพพัฒาบทที่สามเทวตาอุญโยชนะคาถาทุกขป,ปัตตาเจนิพุทภายญาปัสตาเจนิพยาโสกปัตตาเจนิโสกาโมโตุสัพเพปิมานิโนโเอตาวตาจามีสัมปะตาปุญญาสามัามปทาสาพทัพเพเทวานุโมทันตุสัมภาสสมภัสมัมปติสิทธิยาธานะทัตทตุสัตยาสีลังรักขันตุสัภัทา ภาวนาพิตตาโหตุข้าชันตุเทวตาคตาบทที่4สุมังคระคาถาโหตุสัพพังสุมังครังลักษณตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสตีโหตุนิราตาลังโหตุสัพพังสุมังครังลักษณตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสตีโหตุนิราตานังโหตุสัพพังสุมังครังลักษณตุสัพพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะโสตีโหตุนิราตาลัง บทที่สิบาสัพเพุทธาภระปัตตาปเจนันจะยังพลังอันันตานจะเตเนะละหัางพมิสัพปโสสัพเพุทธาภระปัตตาปเจนันจะยังพลังอันหันตานจะเตเนะละหังมิสัพโสสัพเพุทธาภระปัตตาปเจนันจะยังพลังอันันตานจะเตเีนะละหังมิสัพโสสัพเพุทธาภระปัตตาปเจนันจะยังพลังอันผันตานจะเตเีนะละหังพะมิสัพปโสสัพเพุทธาภาระปัตตาปเจนันจะยังพลังอันันตานจะเตเีนะละหังพามิสัพโส สุทธารพัปตาปเจจยังพัลังานตนัจเิเจนละขัพระมีสัมปะพภธารพัปตาปเจนเราจะรลังนะละตะหนจเจเจนนละขัพระมีสัมปโสสธารพัลปตาปเจนราัจยังพลังนตนาจติเจนละขระสัมปโสด้วยอำนาจแห่งบูรโสทีพระเจ้าได้สัาญาพระพุทธมนี้พระเจ้าขอนำเข้าดิถวาวเป็นพุทธพระราชกุูศลดีสมเด็จพระนางเจ้าเสรีกิตพอโลัยชนาพระลมราชชนนีพันปีหลวงพุทธเสด็จสุวรรณชาลัย ขอที่ส่องแห่งบุงสนนี้จงเป็นทรัพย์สิริมงคลแก่ข้าเจ้าให้แข็งค่าปลอดภัยจากโรคสงโรคภัยทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สุติตด็ดอันมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมครับว่าไม่มีบทอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอข้าเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคับสอนแห่งพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลและนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุนในดวงสลนี้โปรดประสิทธิ์ประสารน้ำส่งอนุภาพแห่งมงคลไปถึงวัาเธอมงคลท่าเปิตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งหมดที่สานสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปรียบ้ดยอัคคูทานุภาพเทวานุภาพและลิธานุภาพอสักศียเอานยนยผลให้เป็นสิมง,งคลแก่กพู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทิญ